เดี๋ยวขออนุญาตให้สติดีกว่า ขออนุญาตให้สติก่อนดีกว่า เรื่องวัคซีนที่จะมาเกี่ยวข้องหมองใจอยู่กับไวรัสโคโรนาเนี่ยครับ สติตรงนี้ขออนุญาต กราบเรียนกันแล้วกันโอ้โหภาษาเนี่ย กราบเรียนท่านผู้มีอำนาจวาสนา ที่มี authority ในการสั่งซื้อหรือไม่ซื้อ วัคซีนที่จะมาใช้ ฉีดเข้ากับประชากร ของคนไทยทั้งหมดทั้งปวง โปรดแทรกต่อไปนี้นะ ลุงจะเล่าให้ฟังว่า อะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่มีใครคิดต่างหรือเปล่าหรือคิดตามเขาหมดพี่ ก็จะป้อนอะไรให้กินกินหมดอย่างนั้นเหรอ เอางั้นเหรอ ไอ้วัคซีนเนี่ย ลุงใช้คำว่าเขาจะ เอาอะไรมาเสนอให้กินกินหมดงั้นเหรอ ไม่ใช่มนุษย์มั้ง ถามว่าเกียรติเป็นกี่คนที่จะรู้นี่ดีกว่า เอาล่ะเซสว่าซื้อเข้ามา ซื้อเข้ามาเท่าไหร่ไม่รู้หรอก เห็นได้ข่าวคราวบอกว่า2 ล้านเข็ม1 เข็มคือ1 โดสที่เขาเรียกกันนั่นนะครับ ฟังดีนะ ฟังดีนะ ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าภายในมันมีอะไรบ้าง มีแต่ชื่อ วัคซีน จะเป็นการ ฉีดเข้าไปแล้ว มันเพิ่มเติมเสริม ภูมิต้านทาน กับบุคคล เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนามาเล่นงานมีอยู่แค่นี้ สาระใจความมีอยู่แค่นี้เอง รู้อยู่แค่นี้ จะดีจะเลวยังไงก็ตามทีเถอะ รู้ไหม เท่าที่ลุงมีหูมีตาเนาะ หูรู้จักหูไหม องค์การอนามัยโลก ใครครับมี authority เซ็น อนุญาตให้ใช้กันทั่วโลก